แพงวัดก็แพงว่าเฮานี่แหละเราผู้ใดหากยังว่าคิดว่าโอ้ตัวเองยังบ่ทันได้โมได้ท่านอยากมาโมมาท่านก็เชิญขึ้นมาทั้งหอแจกที่เด้อเนาะ เพื่อประกอบส่วน
สบายดีพี่น้อง มื้อนี้บุญเดือนเก้าของเขาประดับดินพี่น้องเป็นประเพณี ตั้งแต่โบราณพี่ล่ะ เพิ่นพาเฮ็ดเนาะพี่น้องมื้อนี้ ก็สิมา เพราะว่ามันสำคัญมันว่าบุญบุญฮอ ฮอเขาประเภทนี้นะ เฮ็ดให้แบบว่าปู่ย่าตานายผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว ความเชื่อเนาะก็คือ สมมุติว่าอยู่ตกนรกหรือหยังก็ เป็นวันปล่อยผีเด้ ผู้ที่ที่มีกรรมหลายส่ำใดก็ได้ปล่อยนะพี่น้อง เขาก็ได้เฮ็ด ให้ปู่ย่าตานาย ลูกหลานนี่หยัง ทุกคนพี่น้อง มื้อนี้ก็มาเบิ่งนำกันคนหลายแฮงอีหลีมื้อนี้นะ หลายจนแบบ โอ้ เลียนแบบเลียนแถวเอาเดี๋ยวใช้เบิ่งคร่าวๆ อันนี้เขาอยู่ใน อันนี้เขาอยู่ในรถเนาะพี่น้อง
นั่นแหละหาว่าของฉันไปต่อค่ะ
คนหลายแฮงเนาะมื้อนี้ อันนี้เป็นขัน ขันที่เราสิ เอามาตักบาตรเนาะ ข้าวก็ตก ก็จะเป็นขันงามๆเลย อยู่พุ่น คนปะ แบบว่าคนมันหลายนะพี่น้อง จุดปอนพุ่นแหละจุดปอน
เอาต้มขนมมาก่อนลูกบาทเด้อ ใส่ฟ้าบาทไว้เอาเป็นปัจจัยเนาะปัจจัย หมักศีลหมักธรรม หมักจบหมักน้ำ
อันนี้คือคนนั่งรอถ่าเนาะ คิวมันยาว
สีกับแพงแพงกันหยอสีแพง
คนเต็มเลยคนว้าขนาดเลย
สีแพง สีก็งามเป็นราคาก็งาม ราคาถูก
เฮาได้ย้ายพี่น้องเมื่อกี้นี้เฮา อยู่วัดเศรษฐมวกพี่น้องสังเกตคนหลายแฮงเฮาก็เลยมาวัดน้อยบัดนี้ เพราะว่า เฮาอยากสะดวกในการ ตักบาตรป้อนบาตรพี่น้อง บัดนี้มา วัดอยู่ ลุ่มเศรษฐมวก บ้านนี่ยังแหละบ่ค่อยรู้รู้ชื่อบ้านพี่น้อง เดี๋ยวสิ พาไปเบิ่งนี่พี่น้องเด้อบรรยากาศ แต่ก่อนตอนช่วงสงกรานต์เราเคยมาอยู่ บุญอันนี้เนาะพี่น้องเนาะ หัวเข่าประดับดิน ก็คือว่าแหละ เขาพวกนี้ที่ไปถึงพวกกัน ปู่ย่าตายายบรรพบุรุษเฮา ทุกๆคนเนาะ เราได้อัน เวลาเฮาหยาดน้ำ เราก็ได้หยาดให้เพิ่น อุทิศ ให้ฮอด เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันเขามาเขามาทางหลังพี่น้อง
โมทนาทานมีปัจจัยอยู่หนึ่งแสนกีบเนาะ และครอบครัวนางน้อยครอบนางน้อยครอบด้วยครอบครัว บ้านสีบนเทืองเนาะ
วัดนี่ก็คนหลายคือกัน
ได้มาอุปโมทนาทานมีปัจจัยอยู่
แต่ว่าตั้งแต่เฮามานะ
หมื่นกีบเนาะ
เฮายังบ่เคยมา
ก็ครอบ
ตักบาตรอยู่บ้านนี่จักเทื่อ
ห้าหมื่นกีบเนาะโอ้โหมันสามหมื่นห้าแล้วเด็กหาก็เลยสาม ห้าหมื่นกีบเนาะแล้วก็ครอบครัวนะ
อันนี้วัดกำลัง บุ
กูดเนาะบ้านที่บนเทือง
บูรณะพี่น้อง
ได้มาอุปโมทนาทาน อ่าเรามีอีกแล้วเนาะ
ครั้งแรกเลยพี่น้องที่เฮา
อ่าพ่อแม่ประชาชนหรือว่าออกต้นญาติโยมบ้านเฮานี่แหล้วเราบ้านอุดมไส้
ได้มาตักบาตรอยู่ในนี่ ปกติเฮา เออเป็นระเบียบแบบนี้เนาะ
นาง สายผลเอ่อบ้านอุดมไส้ได้มาบริจาคอันเป็นทานมีปัจจัยอยู่สองหมื่นกีบเนาะ
สินั่งแบบว่าปูเสื่อปูสาด อยู่ในนี่
อ่ะจบไปหายอ่ะ
นั่งเรียนกันแบบนี้หลายๆคน นี่ก็เนาะพี่น้อง
ขวัญเนาะได้มาบริจาค
เฮาก็สิได้นั่งเป็นระเบียบแบบนี้
มีปัจจัยอยู่สองหมื่นกีบเนาะ
นั่งเป็นระเบียบ
เออ อ่าให้อยู่ดีไปแห้งเจ็บบ่ให้เจ้าได้ไข้บ่ให้มีเด้อแต่นี่ไปเจ้ามีปานเตี้ยค่ะให้เจ้ามีอายุวันโนสุขังพลังมันยืนมันยืนเด้
นี่คือกัน คือว่า มื้อนี้ตื่นแบบ แต่เช้ามื้อนี้ตื่นแต่เช้า
อสาธุเนาะ
ขนาดเช้าเกือบเจ็ด เจ็ดแปดโมง
อ่า เออเปิดได้ก็ยังห่อนดี ท่านจะทานไปแล้วขอให้มีอายุวันนะสุข นางลือบาทอุดมไส้มีพระเจ้าอยู่ เท่าไรก็สัก สองหมื่นกีบอีกเนาะ สงเจ้าสาธุเด้ออย่าสุมีความ
ไปบนบาทสวรรค์
รถเขาจอดอยู่พุ่นไว้นี่ก็ได้เดี๋ยวเขาออกมาเขาจะมาเอาเอง
อ๋อ แม่แม่ชีเพิ่นกำลัง บาตรเนาะก็มาแบบทยอย
แพงวัดก็แพงว่าเฮานี่แหละเราผู้ใดหากยังว่าคิดว่าโอ้ตัวเองยังบ่ทันได้โมได้ทานอยากมาโมมาทานก็เชิญขึ้นมาทั้งหอแจกที่เด้อเนาะ เพื่อประกอบส่วนสร้างสาพัฒนาวัดบ้านเฮานี่แหละให้เจริญรุ่งเรืองคือบ้านเพิ่นเมืองทานเนาะให้จบมันงาม นางจอยภาคคนละกันเนี่ยบอกเออได้มาบริจาคทานมีปัจจัยอยู่ ห้าหมื่นกีบ
คือตอนนี้เราก็ได้ป้อนแล้วนะพี่น้อง
พี่น้องเอ้ยกรรมเขาได้แต่งตั้งแตกต่างตนโตพร้อมทั้งปัญญาคนโคตรวงพงเสื้อบารมีบุญเกื้อเป็นคนดีมีห่างพ่อให้มุ่งจากพังนิพพานเป็นบนแล้วเลี้ยงแก้วทอง เงินขาดเปาเข่าขาดทางย้อนชิ้นสางต่างกันย้อนบุญสางต่างกันเด้อพี่น้อง <laughs> มันต่างกันเนาะการท่าน เออ ฉะนั้นตัวเขาตกมาอยู่ในศาสตร์นี้คือว่าระยะนี้คือ
ยับออกแน่นิดนึงหน้าเจ้ามันอันนั้นน่ะ
ความแตกต่างโตนกันมันก็หลายเนาะ
อือ
ตัวเราเป็นใจเอื่อยแล้วอะ
พวก ธาตุคือกันนี่แหละอันนั้นก็คือกันเนาะ
เล่นวาย เดี๋ยวพี่น้อง ตอนนี้ก็ตักบาตรหยาดน้ำเนาะ ถือว่า สำหรับเฮาหมดแล้วบ่เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ
จังหวะ
เหลือยังบ่ได้หมด
บางเทื่อเพิ่นสิทยอยมาก็มีนะ
<laughs> นี่แหละ
ถือว่ามื้อนี้งานหนักตัวแล้วมื้อนี้ทางครูบาอาจารย์ก็ได้เนาะ
ของเฮา
เกี่ยมมัน
<laughs> หลายหลายมื้อนี้ยังบุญอันนั้นอีกเนาะบุญห่อข้าวสากอีกเนาะ บุญห่อข้าวประดับดินก็ถือว่าโอ้หลายสมควรออกต้นญาติโยมบ้านเฮา ได้มาทำบุญทำกุศล สร้างบุญสร้างกุศลเพื่ออุทิศถึงดวงวิญญาณ อ่าพอเสียหายตายเสียจากไป
หมดแล้ว
ขอให้มาโปรดจับหับเอาเพิ่นว่าเนาะเอาก็อยาก
หมดเป็นที่เรียบร้อย
บุญสมทานเครื่องของอยู่ของกินส่ง วัตถุเงินคำไปให้พ่อให้แม่ สองหมื่นกีบเนาะเออ ขอให้อยู่ดีมีแห้งเด้อเจ็บบ่ให้จะได้ขายบ่ให้มีคันเจ้าท่านไปแล้วขายไรมา อ่าพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาผู้มาในงานเด็กคิดว่าตัวเองยังบ่ทันได้บริจาคทานก็เชิญขึ้นมาทางหอแจกพี่เด้อทางคณะกรรมการเพิ่นก็ได้รอท่าอยู่เนาะ อ่าอยากจดอยากแต้มให้เนาะ ประกอบส่วนช่วยกันผู้ละเล็กละน้อยสร้าง กำแพงวัดเฮานี่แล้วเนาะ ฉะนั้นจึงว่าพ่อแม่พี่น้องผู้ใดหากยังบ่ได้ กินบ่ได้ทานเนาะก็ให้ ขึ้นมาทางหอแจกพี่แล้วเนาะมาอุปโมทนาทาน เออน้อยก็บ่ว่าหลายก็บ่ว่าเนี่ยประดับดินเนาะจังหน่อยบุญหอกสากอีกแค่สิหลายเด้อนี่ ถือว่าฟ้าฝนก็อำนวยมื้อนี้ฝนบ่ตก อืมออกต้นญาติโยมพ่อแม่พี่น้องประชาชนบ้าน
มื้อนี้ฝนก็บ่ตกเนาะพี่น้องถือว่า
เฮาและก็บ้านอื่นก็มาหลายเนาะสมควร
เหมาะเลย ถือว่าเหมาะอยู่มื้อนี้
ครอบครัวนางไก่สอนได้มาบริจาคทานมีปัจจัยอยู่ สองหมื่นกีบ บ้านไชสมบูรณ์บ่ เออเป็นใหญ่ปัจจุบันไชสมบูรณ์เนาะแต่เขาก็อยู่บ้านเฮานี่ละเนาะ เออครอบครัว
หลังจากที่เราได้
มาบริจาคอันเป็นทานมีปัจจัยอยู่สองหมื่นกีบ
ตักบาตรหยาดน้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ เราก็สิเดินทางกลับก่อนพี่น้อง
เอาเอาพระแก้วสีประคานบ่โอ้
ญาติโยมผู้คนก็กำลังพากันกลับ
คำเจ้าท่านไปแล้วขอให้มีอายุวันนะสุขะพละอายุนั้นให้ท่านยืนยาวบันพันปีขามลวง
เพราะว่า ตักบาตรหยาดน้ำแล้วแล้ว
สัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโลกสัพพภัยอันน้อยใหญ่ทั้งปวงทั้งปวดหัวและปวดท้องเป็นกระดองจ้องแจ้งแห้งหน่อยให้คอยหายอุบาทภัยพยาธิให้ให้ไกลห่างแสนวาทีคาโยโหตุสัพพทาบุญจงเป็นกำแพงแข็งเด้อให้ทานสุขทั้งกายให้ทานสุขทั้งใจให้พองใสทั้งเนื้อให้สุขหลายเนื้อล้นเมื่อคนใหญ่มีทอสุขกายมีเกินขึ้นกายมีพ่อคำให้ออ่างแหน่นน้ำแข็งเจ้าแต่ผู้เดียวพลังนั่นคอยบุญกอดเกี่ยวกอดเกี่ยวพันธนังให้พลังเจ้าแข็งให้หัวแห้งเจ้าหานดังท่าสร้างในหนังหรือดังท่าสารสร้างคือดังอยากทำทานเททอดใจพ้นปอดอ้อยสอยเลยแถมต่อยตื่นบ่เศร้า มีผู้จิตใจเขาเอาเงินมาปอนเพิ่นไว้ว่างเงินตราตื่นมาแถมซ้ำ ปัจจัยทานบ่หวังเว้นเห็นดีอยากมีส่วน
เดี๋ยวสิเอาเงินไปทานเนาะพี่น้องไปโม้เพิ่นเพราะว่าสร้างวัดสร้างวาเล็กน้อยๆเราก็มีปัจจัยปัจจัยหน่อยหนึง
ทางวัดทางวาเพิ่น
เพอมื้อนี้ก็ได้มาทำบุญเราตั้งใจมาทำบุญแล้วเด้
แม่น
นางเพชรสีดาอยู่บ้านประเด็กเนาะมีปัจจัยยืนห้าหมื่นกีบอีกเนาะ
เดี๋ยวเล็กๆน้อยๆเดี๋ยวสิขึ้นไป
พี่น้องคือแบบ
ท้าวคำจันนาวอน
เพิ่นอยากสร้างวัดสร้างวาเนาะ
บ้านเสสว่าง
บ่ใจก็กำลังสิไป
มีปัจจัยอยู่ สองหมื่นกีบอีกเนาะ
กินทานน้ำเพิ่นพี่น้องเอ้ยแบบทาน
แล้วก็มี ครอบครัวของ
โม
ป้ากาไว้
โมทนาน้ำเพิ่นน่ะนะพี่น้องเอ้ยบ่ใจก็ไป
มีปัจจัยอยู่สองหมื่นกีบ
ทานสร้างวัดสร้างวาโดยไปโดย
ถ้าตึกก็เออถ้าตึกเนาะมีปัจจัยอยู่สองหมื่นกีบ ป้ายังอีกนี่ ป้าสีไพมีปัจจัยอยู่ บ้านกาไม้ก็ป้าสีไพบ้านกาไม้มีปัจจัยอยู่
บุญนำกันเนาะพี่น้องเนาะผู้ใดผ่านมาเห็นคลิปนี้ก็
หนึ่งหมื่นกีบเพื่อกับสิบพันเนาะ
ขอให้ สุขภาพแข็งแรงเนาะเจริญรุ่งเรืองพี่น้องเอ้ยถ้าผู้ใดผ่านมาเห็นคลิปนี้ก็
ข้าว
ท่านใดที่
ข้าวสนใจบ่
บ่มีเวลาเนาะหรือว่าบ่สบายเจ็บเป็น
เออ ข้าวสนใจบาทโนดไส้ได้มาบริจาคท่านมีปัจจัยอยู่
ก็สลอยกับบ่ใจก็สิเอาบุญไปฝากเด้อพี่น้องบ่สุผู้สุคนเด้อ
หนึ่งแสนกีบคือก็ร้อยพันเนาะ
กำลังลงมาแล้วพี่น้องตอนนี้ก็
ขัดจะทานไปแล้วขอให้
ดีใจนำพี่น้องคือเฮามีโอกาสมื้อนี้เนาะ
อยู่ดีไม่แห้งเจ็บก็บ่ให้ได้ไข่ก็บ่ให้มี
ที่เฮามีโอกาสได้ทำบุญมื้อนี้เนาะบ่ใจ
ทานเพราะว่า
ให้เจ้าซื้อไม่ขายมานเฮ็ดให้
เพิ่นสร้างสา
สร้างสาวัดวาพี่น้องเอ้ย
คันเฮ็ดบ้านก็ให้เจ้ามานป่าคันเฮ็ดหน้าก็ให้มานเข่า
บูรณะวัด วัดว่า เพราะว่า
กันบอกให้มานเงินมานคำนับแต่นี้ไปให้อยู่ดีมีแห้งเจ็บบ่ให้จะได้ไข่บ่ให้จะมี
เพราะว่าวัดนี่กำลังคันสิว่าก็เนาะกำลังบูรณะให้แบบว่า ให้มันดีขึ้น
ขอให้มีอายุวันนะสุขะพละมันยืนมันยืนได้แต่ป่าเด้อสา
แม่น ศาลาก็ยังเป็นศาลาไม้เด้ คือ ผู้ละเล็กผู้ละน้อยก็
ธุเนาะ
ส่วนหลายก็พี่น้องนี่แหละแถวอัน
เอานะ
ญาติโยมเพิ่นมาทำบุญแล้วก็พ่อนั้นพ่อนี้เพิ่นก็สร้างสร้างเทื่อละอย่างเทื่อละอย่าง
ป้าใบ เอ้ยป้าใบบีเอ้ยรู้จักอยู่ชื่อบทลงชื่อ
เพราะว่าอยู่เขต มันมีวัดน้อยวัดใหญ่
ป้าใบ
เด้มันมีหลายวัด
บ้านกระ
มันมีหลายวัด
แต่ว่าญาติโยมก็ทำบุญอยู่แต่ว่า
ยอง มีปัจจัยอยู่
เขา
ห้าพันกีบเนาะขอให้เจ้าอยู่ดีมีแห้งเจ็บบ่ให้
ทั่ววัดมันหลายเนาะแต่ว่า
ผู้ละเล็กผู้ละน้อย
ได้ไข้บ่ให้มี
แม่นแล้ว
หั้นแหละ
เด้อป้าใบเอ้ยหรือว่าแม่เฒ่าใบ
ผู้เล็กผู้ละน้อยก็เลย
ก็ได้เล็กได้น้อยเพิ่นก็เอา
เอ้ย แต่
เดี๋ยวนี้เรา
มาสร้างวัดสร้าง
นี้ไปแล้วเจ้า
ก็สิ
วา
หาคือเศรษฐีให้เจ้ามีความทั่วข้าให้เจ้ามีอายุ
เดินทางกลับก่อนพี่น้องเอ้ย ฝนสิตกเลยเนี่ย
วันโดสุขังพลังมันยืนมันยืนสาธุ
มา ก็มีหลายผู้หลายคนพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็กำลังสิใส่บาตรอยู่ เฮาก็มีแต่
ยังใส่บาตรก็มี
ลงสื่อชื่อหน้าคนใดอยู่ลงสื่อ
เฮาก็ค่อยย่างไปทางเบื้องนี่แหละพี่น้อง
โอ้ยจักอยู่แต่ว่าชื่อนั่นลง
กะฝนก็กำลังสิครึมๆคือฝนสิตกเลยนะพี่น้องเอ้ยตอนนี้นะ เฮาก็แล้วแล้วเฮาก็
ร้านไปป้าผมก็พอไปกินเมื่อต้องที่ไหนไหนเพื่อนนั้น
เดินทางกลับบ้าน
อ๋อผู้มาแต่ชนบทก็มี
บอก มันเป็นน้ำตาแล้วมันแห้งน้ำตาเรา
เพิ่นมาแต่ชนบทมาตักบาตรยามน้ำ เพราะว่า บุญห่อข้าวประดับดินนี่มันก็คือบ่าวใจได้เว้าในต้นคลิปนั่นแหละ มันมีความสำคัญกับบรรพบุรุษปู่ย่าตานาย เลยร่วมทำบุญถือว่าคือว่าแหละเนาะ คือได้ฮอดจอดถึงหมดพี่น้อง ผู้ที่ได้ล่วงลับไปแล้วบ่ว่าจะเป็นเจ้ากรรมนายเวร เพราะว่าผู้ที่จะทำบาปหนากรรมหนาก็ได้ขึ้นมากินข้าวจากญาติพี่น้อง ก็สิประมาณนี้พี่น้องถ้าเคยได้ยินเคยฟังมา ป้าฝนตกแล้ว ฝนตกแล้วพี่น้องเดี๋ยวเดินทางกลับก่อน เดี๋ยวจังใดก็ เดี๋ยวรอเบิ่งตอนต่อไปนะพี่น้องติดตามตอนต่อไปเพราะว่าเฮากับ กลับบ้านก่อน ที่จริงเขาเข้ามาวัดเสธม่วงแต่ว่าวัดเสธม่วง คนหลายรู้สึกว่าคนหลายแห้ง คนหลายแห้งก็เลยว่าอืมลองมาวัดที่รูปนี้ ก็เลยมาบริจาคหน่อยนึงเล็กน้อยๆนะ เดี๋ยว ต่อไปสิมีหยังรอติดตามตอนต่อไปเนาะพี่น้อง ขอบคุณขอบใจหลายๆที่ เป็นกำลังใจให้ เบิ่งทุกๆคลิปพี่น้องเดี๋ยวเดินทางกลับก่อนขอให้ท่านอยู่ดีมีแฮง ท่านใดทำบุญอยู่กะ คอมเมนต์มาใต้คลิป ขอบคุณ